หัวข้อนี้นะคะจะเป็น ผิวโค้งของสมการกำลังสอง ซึ่งเราได้ขยายความคิดมาจากเส้นตรงนะคะ เริ่มต้นจากสมการเส้นตรงใน3มิติก่อนนะคะ แล้วก็ เราได้สมการระนาบใน3มิตินะคะ ทีนี้เราก็ขยายออกมาเป็นผิวโค้งใดๆนะคะว่า ผิวโค้งใดๆเนี่ยใน3มิติเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็เริ่มต้นที่ผิวโค้งของสมการกำลังสองก่อน ซึ่งก็จะง่ายที่สุดนะคะ ก็คือถัดจากระนาบซึ่งเป็นสมการกำลังหนึ่งนะคะ ก็ผิวโค้งของสมการกำลังสองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ แค่สมการที่มันเป็นตัวแปรที่ยกกำลังสองนะคะ เราเริ่มต้นมาดูที่ตัวอย่างนี้ก่อนเนาะ ตัวอย่างนี้เขาให้เราหาสมการของผิวทรงกลมนะคะ ที่มีรัศมี R จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด HKL นะคะ เราลองวาดรูปดูก่อน โอเค ก็ทรงกลมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ครูกำหนดให้จุดสีแดงๆจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางละกันเนาะของทรงกลมนี้นะคะ จุดศูนย์กลางของทรงกลมนี้เราให้เป็นจุด C นะคะ ซึ่งจุด C ของเรามีพิกัดเป็น HKL โอเคนะ ทีนี้ ด้วยลักษณะของทรงกลมเนี่ยนะคะ จะมีระยะห่างนะคะ จากจุดศูนย์กลางของมันเนี่ยมายังที่ผิวนะคะมายังที่ผิวตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปที่ผิวฝั่งไหนจะมีระยะห่างเท่ากันหมดเลย ซึ่งระยะห่างตัวนั้น เราแทนด้วย R นะคะ ทีนี้ ถ้าเราบอกว่าจุดที่มันมารัศมีที่มาที่ผิวที่จุดใดๆเนี่ยมีค่าเป็น r ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดว่า จุดที่ผิวของเราเนี่ยให้มีพิกัดเป็น x y z เห็นไหมคะ แล้วก็จุด C ก็คือมีพิกัดเป็น h k l นะคะ ตอนนี้พอจะเริ่มเห็นละ ถ้าเราสร้างเวกเตอร์ จุด C ไปที่จุด P ใดๆนะคะ ถ้าเราสร้างเวกเตอร์ CP เนาะ ขนาดของเวกเตอร์ CP จะมีค่าเท่ากับ รัศมี r ถูกไหมคะ เพราะว่า CP เนี่ยเกิดมาจากจุดกำเนิดกับจุด P ซึ่งอยู่บนผิวโค้งใดๆ ระยะห่างของเขาไม่ว่าจุด P จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะมีค่าเท่าเดิมเสมอนะคะ พอเราได้ CP ปุ๊บ CP ตัวนี้ไม่ใช่บริษัทอาหารเนาะ ตัวนี้เป็นจุดนะคะ center เป็น center นะคะ เป็น center point กับเป็น any point นะคะ ก็ CP ก็จะเป็นจุด x ลบ h เนาะ y ลบ k แล้วก็ z ลบ l นะคะเราต้องการหาขนาดของเขาจะมีค่าเท่ากับ r เนาะ ทีนี้พอเราหาขนาดเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือมันติดรากที่2นะคะ เพราะนั้นครูขอเปลี่ยนให้เป็นยกกำลัง2ละกัน โอเคไหม มันก็จะได้ไม่ต้องติดรากที่2นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาขนาดออกมาปุ๊บ มันก็จะได้เป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2บวก z ลบ l ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง2นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสมการของผิวทรงกลมนะคะ ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด HKL นะคะมันก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราจัดรูปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ มันก็จะกระจายตัวแปรพวกนี้ออกมานะคะ ออกมา ก็จะมีทั้งพจน์ที่เป็นกำลังสองแล้วก็พจน์ที่เป็นกำลังหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลากระจายออกมาแล้วมันจะยุ่งมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็มักจะเขียนให้อยู่ในรูปนี้ เพราะว่ามันดูง่ายนะคะ ถ้าเขียนอยู่ในรูปนี้ปุ๊บ มันจะดูง่าย แล้วก็รู้เลยนะคะว่าจุดกำเนิดอยู่ที่จุด HKL ก็คือจุดศูนย์กลางของทรงกลมนะคะ แล้วก็รัศมีมีค่าเป็น R นะคะ ก็สังเกตได้ว่าหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกับ วงกลมเลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่เพิ่มมาอีกหนึ่งพจน์เท่านั้นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นสมการของผิวทรงกลมละที่อยู่ใน3มิตินะคะ